หลังจากทำไป 2 EP เปิดกล่องแล้วแม่งโคตรกาก เราจะบ้าพลังแล้วเปิด 2 กล่อง ถามว่า product คืออะไร ยี่ห้อ Topps รุ่น Champions League Chrome สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Super Sub วันนี้แน่นอนตามคอนเซ็ปต์เปิดกล่องหลังจากทำไป 2 EP เปิดกล่องแล้วแม่งโคตรกากเพื่อการันตีว่าได้ something เปิด 2 กล่อง Champions League Chrome แต่ก่อนอื่นครับ ถ้ามีคอมเมนต์ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe Fanatic ออนไลน์ด้วย เปิดกล่องทั้งหมดจะอยู่ในช่องนี้ Fanatic ออนไลน์สำคัญเลย จะได้มีกำลังใจในการที่จะเปิดต่อไป ถึงแม้แรก ๆ เปิดกล่องกล่องออกมาดี งวดนี้ งวดที่แล้วไม่ดี งวดนี้ไม่ดี ก็จะลุยต่อ 2 ถ้าสนใจเรื่องเบรก 12 man group คือกรุ๊ปที่สำหรับเบรก ต้องตอบคำถาม 3 ข้อแล้วกด apply จะ approve ให้ ถ้ายังไม่ approve ส่งข้อความมาที่ 12 man page นะครับ แล้วเดี๋ยวจะ approve ให้ และต้องเข้าไป subscribe 12 man Thailand page YouTube เพราะว่าเบรกวิดีโอทั้งหมดจะอยู่ที่นั่น และอีกอย่างที่สำคัญคือ ถ้าอยากรู้เรื่องข่าวการ์ดบอลไม่ว่าจะเป็นอันไหนน่าลงทุน รุ่นไหนกำลังจะออก checklist หรือรายการของแต่ละรุ่นมีใครเซ็นบ้าง ต้องไปกดไลค์เพจ Facebook Super Sub นะครับ เพราะข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ในที่นั่น แต่ถ้าอยากซื้อการ์ดไม่ว่าจะการ์ดเดี่ยวการ์ดเป็นชุด ซื้อเป็นกล่อง ซื้อกรอบรูปที่เห็นอยู่ในข้างหลังนี้ ต้องเข้าไปที่ Super Sub Store เป็นเพจ Facebook เช่นกัน เพราะฉะนั้นแต่ละเพจจุดประสงค์แตกต่างกัน อย่าลืมสำคัญสุดกดไลค์ให้หน่อย กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยครับ จะเป็นพระคุณยิ่งขอบคุณครับ ในส่วนของวันนี้เปิดกล่องใช่ไหมเหมือนที่บอกงวดที่แล้วเปิดแล้วง่อย เราจะบ้าพลังแล้วเปิด 2 กล่อง ถามว่า product คืออะไร มันคือยี่ห้อ Topps รุ่น Champions League Chrome ทีมใน Champions League รุ่น Chrome หรือรุ่นที่เราเรียกว่าเป็นพระเอกของ Topps เหมือนที่บอกคราวที่แล้วเปิด Bundes Chrome ที่ใครยังไม่ดูเข้าไปดูซะ ง่อยมาก เลยวันนี้อยากจะบ้าพลังโดยการเปิด 2 กล่อง กล่องละเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกหรือคนไทยตอนนี้ขายอยู่ที่ประมาณกล่องละ 16,000 ถึง 18,000 แล้วแต่เพจ 2 กล่องก็เท่าประมาณ 30,000 กว่าบาท สิ่งที่ตามหาหาอะไร ตามหาลายเซ็นครับ ตามหา RC หรือ rookie แน่นอนแก๊งดอร์ทมุนด์เบลลิงแฮม มูโกโก้ มีราคาบาเยิร์นมุเซียล่า มีราคา เพราะว่าบุนเดสโครมไม่มีการ์ดของมุเซียล่าอาแยกซ์ตามหากราเวนเบชเรนตามหาคามาวิงกานี่คือตัวที่อยากตามหากันแม้กระทั่งบาซ่ามีเปดรีโดยประมาณ 6 ตัวนี้แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณสมมติคุณเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างที่ซุปเชียร์ลิเวอร์พูลก็อยากได้การลิเวอร์พูลอยู่แล้ว แต่หลักๆ ถ้าในการของการลงทุนต้องหา 6 ตัวนี้ หวังว่าในทั้ง 2 กล่องนี้คือ base card มันมีอยู่แล้ว แต่อยากได้ run อยากได้สี ถ้าให้ดีอยากได้ลายเซ็นเบลลิงแฮมคามาวิงกาหรือเปดรีแต่อย่างน้อยขอ run ขอสีขอ something ให้เรามีกำลังใจหน่อยในการจ่ายไป 30,000 กว่าบาท มาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง ลุย อุปกรณ์คู่กายครับ 1 top load เตรียมไว้แล้ว 2 อุปกรณ์ในการเปิดกล่อง 3 ก่อน top load คุณต้องมี sleeve 4 การ์ด Chrome เป็นรอยนิ้วมือง่ายครับ ถุงมือครับ นี่คือกล่องที่โชว์ไปแล้วกล่องที่ 1 ลุย กรีด ระวังตัดนิ้วตัวเองด้วยนะครับเวลาเปิดกล่อง 18 ซอง ซองละ4ใบ เพื่อไม่เกะกะเราจะเอาซองมาตั้งเลยเนี่ยนะแล้วก็จะเอากล่องไปเก็บดีไหมครับ นะถุงมือพร้อม ทุกอย่างพร้อม ส่วนใหญ่ฮิตมันจะอยู่ใบหลัง ขอรับที่เหลือจะเป็น base card อันนี้เหมือนจะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า Gold Bubble คือสีทองแต่ไม่ run นะคริสริชานี่คือ base card ทั้งหมด อันนี้คือเรน่าแต่ว่าเรน่าไม่ได้เป็น RC หรือ rookie แล้ว อุ้ยลายเซ็นเลยตัวดังไหมอะซองแรกก็ได้ลายเซ็นเลยเหรอ แขน ไม่ใช่โดอะยูเว่คูลูเซฟสกี้ปีกสวีเดน คูลูเซฟสกี้ทำไมซองแรกก็ได้ลายเซ็นเลยอะ นี่ก็ไม่มันอันนี้ก็อดได้ลายเซ็นตัวดังๆแล้วดิ ว่าแต่ว่าคูลูก็ยังดีกว่าหลายๆตัวนะ เพราะฉะนั้น Gold Bubble ถ้าเป็นโกจริงๆ มันควรจะทับ 50 ครับ ถามว่าทำไมถึงเรียกว่า Gold Bubble ให้ดูภาพดีๆ มันจะมีเหมือนแบบ ฟองอากาศอยู่ก็คือเป็นสีทอง แต่ว่าไม่ได้ run จะเห็นว่าข้างหลังไม่มี run นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นลายเซ็นเป็นคูลูเซฟสกี้ <laughs> ทำไมไม่ได้ลายเซ็นคามาวิงกาหรือจูดหรือเปดรี พวกนี้ไปเร็วได้ถึงแม้ นี่นะอย่าง เมนดี้ก็จะมีโลโก้ RC เห็นไหมครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราตามหานะคาเมโลก็มี RC แต่เราไม่ใช่ตัวที่เราตามหานะ อันนี้ก็ RC แต่ไม่ใช่ตัวที่เราตามหานะ <laughs> อันนี้เป็น White Speckle White Speckle มันจะเป็นวิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับแต่ว่าไม่ run เช่นกัน ถ้าดู ยังไม่มีเลข run เห็นไหมฮะ เราแยกไว้ base card เราไม่ต้องแยก อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเลย พวกนี้ก็คือจริงๆแล้วมี RC หมดแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราตามหา ลาฟวนเต้ก็ไม่ใช่ตัวที่เราตามหาฮาลอน Future Stars แต่เป็นแค่ insert ไม่ run ด้วย ไม่ใช่ PRC แล้ว แต่ว่า ฮาแลนด์ลูกมิเท่ดีนะใส่ sleeve ไว้เพราะว่ามันเป็น ฮาแลนด์ยังไม่มีตัวดังมาเลยว่ะ เริ่มนอยแล้วว่า ช่วงนี้ไม่มีดวงเหรอ เลวาน อ่ะ RC ลิเวอร์พูลนะเนโกะเหมือนจะย้ายทีมแล้ว ทิมเบอร์ อายักซ์ ราฮีมสเตอร์ลิงอ่ะ แต่อันนี้เป็นวิ่งวับถามว่าวิ่งวับแล้วรู้ไหมมันแตกต่างตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า refractor ปกติถ้าเป็นการ์ดเห็นไหมฮะ ใต้เลขมันจะไม่มีคำว่า refractor ราฮีม the dream เฮ้ย มันต้องมีบ้างสิ แต่ว่ายังไม่ครึ่งทางเลย ถึงแม้จะเริ่มหน่อยแล้ว กลับไปกลับมา อูปาเมสซี โกลาโซนี่เป็น insert เหมือนกัน ไม่ run ของ ฮาแลนด์ insert ชื่อรุ่นว่าโกลาโซแต่ว่าสวยดี เราจึง sleeve ไว้ เฮ้ย ตัวที่พูดถึงยังไม่มีแม้กระทั่ง base card มาเลยทุกท่าน แย่แล้วปะ เวอร์เนอร์ เจ้าฟิลิกซ์แต่การ์ดสวยนะเอาจริง การ์ดดูดี เรน่า Future Star แย่จัง ดอร์ทมุนด์ผิดตัวตลอดเลยอะตอนนี้เราก็ซื้อไว้เพราะมันสวย นี่จะครึ่งทางทุกคน ยังไม่มีตัวที่เป็น RC เลย มีสเปกเกิลอีกแล้วเอริกกาเซีย ฮาคิมี่ White Speckle ไม่ run นี่จะครึ่งทางแล้วยังไม่มี 6-7 ตัวที่พูดถึงเลยอะ จะแย่งั้นเลยเหรอ อ่ะเคอร์ติสโจนอ่ะเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างน้อยได้ RC เคอร์ติสโจนนะ โนแลงคนตามหาเหมือนกันแต่นี่เป็นแค่ base card โนแลงเองก็จะมีโลโก้ RC คายแฮเวิร์ตส์ Silver นี่นะเห็นคำว่า refractor ไหม คายแต่ว่ามันไม่ใช่ first ของคายอีกเช่นกันเริ่มกดดันเล็กน้อย ที่มันยังไม่มี ใครเด็ดๆเลยอ่ะ มีสีม่วงมานะขอตัวดังได้ไหมอ่ะ โดคูไม่ใช่ตัวที่ตามหาฮะ แวนเดอร์เบนช์ อย่างน้อยมูโกโก้ base มา1ใบครับ อันนี้คือ Chrome มูโกโก้ base card ไม่ run แต่อย่างน้อยมูโกโก้มาแล้ว1ใบทุกท่านทีนี้สีม่วงนี่คือใครอ่ะ ดิบาร่า อันนี้คือเขาเรียกว่า Purple Carbon นะมันจะมีลายเส้นเห็นไหมฮะลายเส้นแถบนี้ซึ่งมันจะเป็นสีม่วงแต่ไม่ run แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็ กล่องนี้ มี มูโกโก้1ใบสภาพเป็นยังไง ดูดีมุมคม แต่ว่ามันไม่ใช่สีไม่ใช่ insert ไม่ใช่ refractor เป็นแค่ base card ขนาดนั้น นาบรีไม่ใช่ใบที่ตามหา ไทเลอร์อดัมทีมชาติอเมริกา อ่ะ base card คามาวิงก้ามา แต่นี้แค่ base card นะฮะแล้วใบหลังล่ะ วิงวับเนี่ยขอตัวดังหน่อยน้อย RC มาแล้วนะ ฮ่าตัวแมนยูวีค ยังไม่ได้ ตัวดังเลยอ่ะอ๋อได้ base card ตัวดังแล้วตัวที่ตามหากันพูดผิดแต่ว่า ยังไม่ใช่ สียังไม่ใช่ refractor ของ 5-6 ตัวที่ซุปพูดถึงครับหลุยส์อัลเบอร์โต อ่านชื่อยังไม่ออกเลยปอโต้ ซูจิโนเดสคามาวิงก้า insert แต่ไม่ได้ run แต่เป็น insert รุ่นชื่อรุ่นโจก้าโบนิโต ของคามาวิงก้า ถ้าเราได้คามาวิงก้า2ใบ มูโกโก้ใบหนึ่งนะ ในซองที่เหลือเรายังมีลุ้นครับ เราต้อง believe ต่อไปครับ เหมือนมี Gold Diamond มารู้สึกเรื่องนี้เขาเรียกว่า Gold Diamond ทางนี้ฮะ อย่างน้อยมีโลโก้ RC นะ จะเป็นคาเมโล อันนี้จะ run ทับ299 เห็นไหมฮะ 125/299 มาผิดตัว มาหน่อยมาหน่อย แวนไดลิเวอร์พูลครับ ฮาคิมี่ base card RC ดังไหมไม่ดัง เพราะเป็นแค่โดโดของชักตาโดนิส เราต้องเลิกไลฟ์เปิดกล่องว่ะรู้สึกดวงหมดกับการเปิดกล่องไลฟ์ไงไม่รู้ อิมิลฟอสเบิร์กซอปปี้ฟิลโฟเดนแอน โกลาโซเป็นเลวันดาวสกี้สวยนะรุ่นนี้เนี่ยไม่นาน เอาละทุกคนเหลือ4ซอง เหลือ4ซอง อาเก้ซาโบไลฝรั่งตามหาเยอะนะ นี่เป็น base card ซาโบไล ฟาตี้ อย่างน้อยได้กราเวนเบช refractor อย่างน้อยได้กราเวนเบช refractor ถ้าเกรดดีๆก็ พอได้ราคานะเห็นไหมมันจะมีคำว่า refractor ตรงข้างบนนี้ครับเพราะฉะนั้นเราจึง top load 3ซองสุดท้ายครับ3ซองครับเดลเปียโร อันโจรินของเชลซีอเล็กซานเดอร์พลี โฟเดน แต่ว่าโฟเดน insert Future Stars ไม่ run ทุกท่านดูแล้วเหมือนกล่องนี้เราจะไม่ได้ตัวดังเลยอะ แต่ว่าโชคดีว่าเราบอกไปแล้วว่าเราจะเปิด2กล่อง เซอร์โจ รามอส กราเวนเบช base card อ้าวโนแลงโนแลงโอเคฝรั่งตามหาเช่นกันทับ250โนแลงฝรั่งตามหา นี่คือโนแลง เราตัดสินใจจะส่ง เกรดซองสุดท้ายของกล่องที่1ครับทุกท่าน ทิลมันส์ไม่ใช่ตัวที่ตามหา โบแคลสกี้ไม่ใช่ตัวที่ตามหา แล้วก็เป็น เรนช์ นี่คือหมดกล่องแรกแล้วครับ อย่างรวดเร็ว ไวจัด ในเชิงของตัวที่เขาตามหากันในการเปิดกล่องนี้ ได้ โนแรงทับ 250 ก็ยังโอเค ได้อย่างน้อยได้ base card มูโกโก้กับ คามาวินก้ามาได้ insert คามาวินก้ามา 1 ใบ ได้ silver กราเวนเบชมา 1 ใบ กับ base card กราเวนเบชมา 1 ใบอ๋อลายเซ็นอย่างน้อยเป็นคูรูเซฟสกี้ ไม่ได้ดีแต่ว่า ไม่ได้แย่ที่สุด เบ็ดเสร็จถ้าขายหมดกล่องนี้เหรอ อื่นๆที่ได้ ซึ่งเดี๋ยวข้าพเจ้าตัวซุปค่อย top load ทีหลังอะนะ ให้เดาโดยที่ยังไม่ได้เช็คราคานะเนื่องจากไม่ได้มีการ์ดที่มันโหดขนาดนั้น ถ้ากล่องนี้16,000 17,000ขายตรงนี้เหรอได้ประมาณ7-8 พันน่าจะได้ขาดทุนมันครึ่งหนึ่งครับ กล่องนี้ เพราะว่ามันไม่มีตัวดังที่มีสีออก Take two อีกสักกล่องทุกท่าน นี่คือกล่องที่ 2